ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PloyAround นะคะ ขณะนี้พลอยออกจากเมือง Vina del Mar มุ่งหน้าตรงไปที่เมืองซานติอาโก เมืองหลวงของประเทศชิลีค่ะ ใช้เวลาประมาณ สอง ชั่วโมงนะคะ เพราะรถติดค่ะ แต่สำหรับคนไทยอาจจะเรียกว่ารถเคลื่อนตัวอย่างช้าๆก็ได้ค่ะ ทริปนี้นะคะ พลอยได้เพื่อนที่นี่มาพาเดินค่ะ วาเลนติน่าเป็นเพื่อนอยู่ที่นี่นะคะ เขาทำทัวร์อยู่ที่นี่ ถ้าใครมาที่ซานติอาโก พลอยจะแปะลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะคะ เขามีที่พักแล้วก็มีสอนทำอาหารที่บ้านด้วยค่ะ เราจะเริ่มทริปด้วยการนั่งรถไฟใต้ดินค่ะ ไปที่ Plaza de Armas เป็นจุดที่นักท่องเที่ยวทุกคนต้องมานะคะ ใครที่มาต้องระวังตัวมากๆค่ะ เพราะที่นี่มีการล้วงกระเป๋ากันมาก เมื่อก่อนนะคะ พวกไกด์จะไม่พานักท่องเที่ยวมากันแล้วค่ะ เพราะโจรเยอะมากๆเลยค่ะ แต่ว่าตอนนี้นะคะที่เมืองนี้มีตำรวจมาคุมทุกจุด เลยทำให้ทัวร์เริ่มกลับมากันค่ะ พอมาถึง Plaza de Armas แล้ว ที่นี่จะมีวิหาร Metropolitan เป็นโบสถ์คาทอลิกหลักในเมืองซานติอาโก ตั้งอยู่ทางเหนือของ Plaza de Armas ค่ะ ทางฝั่งตะวันออกจะเป็นที่ทำการไปรษณีย์กลาง เป็นอาคารที่สวยงาม มีแบบสถาปัตยกรรมสไตล์นีโอคลาสสิก และยังเป็นที่ทำการไปรษณีย์ที่ใช้จนถึงทุกวันนี้ค่ะ Palacio de la Real Audiencia เป็นพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์แห่งชาติที่ตั้งอยู่ทางตอนใต้ค่ะ อาคารนี้ยังเป็นอาคารที่เก่าแก่เป็นที่ตั้งของราชสำนักในช่วงยุคอาณานิคมอีกด้วยค่ะ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปชมความงามในโบสถ์กันก่อนค่ะเสร็จจากโบสถ์แล้วเราก็แวะชิม Empanadas de Pino กันค่ะ
ตัวละพิน
Muchas gracias. ชิ้นใหญ่มากเลยนะคะ ในนั้นจะเป็นไส้ beef onion eggs and olive ค่ะ แล้วเราก็เดินต่อมากันที่ตลาดกลางกันเลยนะคะ ทุกคนจะรู้จักตลาดนี้ในนาม Central Market ค่ะ ตลาดนี้เป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวมากๆค่ะ แต่จริงๆแล้วไม่มีอะไรน่าเดินสักเท่าไหร่ แถมยังมีโจรเยอะมากๆด้วยค่ะ ใครที่มาที่นี่ต้องระวังความปลอดภัยเพิ่มมากขึ้นอย่างแรง ไม่ควรเอามือถือหรือกล้องออกมาถ่ายบริเวณรอบๆตลาดนี้นะคะ เพราะโจรจะฉกมือถือไปต่อหน้าต่อตาเลยค่ะ เดินต่อมาจะมาเจอตลาดดอกไม้ Mercado de Flores มีทั้งขายส่งและขายปลีกค่ะ เดินต่อมาจะมาเจออีกหนึ่งตลาดค่ะ ชื่อตลาดว่า Mercado Terso de Molina ตลาดนี้จะเน้นขายชีสค่ะ เดินถัดมาอีกนิดจะมาเจอตลาดอาหารและวัตถุดิบใหญ่ ที่คนท้องถิ่นจะมาเดินซื้ออาหารกันนะคะ ไม่มีชื่อตลาดค่ะ แต่ถ้าใครจะมาให้search ใน Google ว่า La Vega Centro de Santiago มีขายทุกอย่างตั้งแต่สากกระเบือยันเรือรบเลยค่ะ ถ้าใครพูดภาษาสเปนไม่ได้นะคะ ต้องใช้ภาษามือและเน้นกดเครื่องคิดเลขเอานะคะ นักท่องเที่ยวน้อยมากๆเลยค่ะ ที่เห็นคือคนท้องถิ่นมาเดินซื้อของเข้าบ้านกันค่ะ ตลาดนี้จะมีความปลอดภัยมากกว่าตลาดก่อนหน้านี้นะคะทำให้พลอยมีวิดีโอมาฝากเพื่อนๆมากกว่า สาม ตลาดที่ผ่านมาค่ะ
Empanadas, I buy the little, the little raisin.
Oh.
Mate, tea. My empanadas, I buy this little one.
Ah, I see.
The name Corintio is the name in Spanish.
That's that's cool. This is a place where you actually buy ingredients for the cooking.
Espe- special ingredient, yes.
Wow. มาเดินตลาดที่นี่ได้เห็นผักผลไม้ที่แปลกตาหลายอย่างเลยค่ะ อย่างเช่นอะโวคาโดที่นี่มีหลายพันธุ์มาก เช่น เอดราโน ฮาส หรือไม่ว่าจะเป็นฟลอเรนทีนา หรือดูอย่างลูกกีวีที่นี่ค่ะ ลูกใหญ่และเรียวมากๆเลยค่ะ กระเทียมชิลีก็ลูกใหญ่ค่ะ ลูกเกือบเท่าหอมหัวใหญ่เลยค่ะ มาราคูย่าคือเสาวรสบ้านเรานะคะ ลูกใหญ่มากๆเลยค่ะ ใหญ่กว่าแอปเปิลอีก ผลไม้อีกอย่างคือ Pepino Dulce คือแตงกวาหวานค่ะ เป็นผลไม้มีเนื้อคล้ายเมลอนแต่รสชาติเหมือนแตงกวาแบบมีรสหวานค่ะ ถัดจากแตงกวาหวานคือทูน่าค่ะ ทูน่าที่เป็นผลไม้เรียกอีกอย่างว่า Prickly Pear เป็นผลไม้ทางอเมริกาใต้ ผ่าออกมาคล้ายกีวีแต่รสชาติหวานค่ะ ออกจากตลาดมานะคะ ให้เดินเลียบถนนเบลลาวิสตา ย่านนี้คนที่นี่จะเรียกกันว่าโคเรียนทาวน์ค่ะ เพราะมีร้านอาหารเกาหลีเยอะนะคะ เดินเลียบถนนมาเรื่อยๆ จะผ่านโบสถ์คาทอลิกค่ะ เป็นโบสถ์สไตล์นีโอโกธิกนะคะ ย่านเบลลาวิสตานี้เป็นย่านที่มีสีสันชีวิตชีวาขึ้นชื่อเรื่องสตรีทอาร์ต ภาพจิตรกรรมฝาผนัง นอกจากศิลปะกลิ่นอายโบฮีเมียนแล้ว ย่านนี้มีร้านอาหารกลางแจ้งมากมาย รวมถึงผับและบาร์ต่างๆค่ะ พอเดินไปเรื่อยๆ จะพบทางเข้าซานคริสโตบอล พื้นที่ตรงนี้นอกจากจะมีจุดชมวิวแล้ว ยังมีสวนสัตว์ให้เดินเข้าชมด้วยค่ะ วิธีที่จะขึ้นไปถึงยอดเขาซานคริสโตบอลมีสองวิธีค่ะ วิธีแรกคือเดิน จะใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมง วิธีที่สองคือกระเช้าฟูนิคูราใช้เวลาประมาณสิบนาทีค่ะ พลอยเลือกที่จะนั่งกระเช้านะคะ เพราะเวลาไม่พอ ซานคริสโตบอลเป็นเขาที่ตั้งอยู่ใจกลางเมืองซานติอาโก เป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในเมือง เพราะหนึ่งคือฟรี และสองคือทัศนียภาพสวยงามมากๆ สามารถมองเห็นเทือกเขาแอนเดส และบรรยากาศรอบๆเมืองได้สุดลูกหูลูกตาเลยค่ะ
ขณะนี้พลอยอยู่บนเทือกเขาซานคริสโตบอลนะคะ วิวสวยมากเลยค่ะ
เมื่อขึ้นมาถึงบนเขาแล้วจะพบรูปปั้นพระแม่มารีอันโด่งดัง เป็นสัญลักษณ์ของเมืองซานติอาโก เพราะอยากจะบอกว่าตั้งแต่มาชิลี ซานคริสโตบอลเป็นสถานที่ที่ชอบมากที่สุดค่ะ พอขึ้นมาถึงแล้วรู้สึกสงบใจและสงบสุขมากเลยค่ะ
ด้านหลังนี้นะคะเป็นเทือกเขาแอนเดรสค่ะ ตอนนี้ก็คือเหมือนกับจะมีหมอกควันนิดนึงนะคะ นี่คือเป็นมลพิษนะคะที่เมืองซานติอาโกมีปัญหาอยู่ตอนนี้ค่ะ ด้านหลังนี้นะคะที่เห็นเป็นตึกสูงๆ เป็นตึกที่สูงที่สุดในทวีปอเมริกาใต้เลยนะคะ
ประเทศชิลีเป็นประเทศที่สวยงามมากๆ ทั้งวิวภูเขาและวิวทะเล นอกจากเมืองที่พลอยได้ไปมา แอนโทฟากาสตา วินาเดอมาร์ วาลปาเรโซ และซานติอาโก สถานที่ชื่อดังของประเทศชิลีอีกที่คือแพทาโกเนีย สำหรับนักผจญภัยเดินป่าค่ะ สำหรับคนไทยที่จะมาเที่ยวที่ประเทศชิลีไม่ต้องขอวีซ่านะคะ เวลามาประเทศชิลีต้องมีความรู้เรื่องการเตรียมภัยแผ่นดินไหวด้วยค่ะ อีกอย่างพลอยคิดว่าประเทศทางทวีปอเมริกาใต้ไม่เหมาะสำหรับคนสูงอายุค่ะ ใครที่มี bucket list อยากมาเที่ยวที่นี่แนะนำให้มาตอนอายุไม่มากค่ะ พลอยต้องขอจบทริปประเทศชิลีไว้เท่านี้ พลอยจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ประเทศไหนอีก อย่าลืมติดตามกันนะคะ ใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งด้วยค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Standing right there all along, even though it's.